Japan อร่อยสุดๆ
รายการ Japan อร่อยสุดๆ สัปดาห์นี้นะครับ พวกเราอยู่กันที่เมืองซัปโปโร จังหวัดฮอกไกโดนะครับ จะมาอัปเดตร้านเนื้อย่างอร่อยนะครับที่ไม่ควรพลาดเลย และเราจะพาไปชิมนะครับราเมงดังนะครับที่เป็นระดับมิชลินนะครับได้มิชลินไกด์มาหลายปีต่อเนื่องมากๆเลย เป็นหนึ่งในร้านเด็ดนะครับเขาเรียกว่าเป็น top three เลยของเมืองซัปโปโรนะครับและผมจะพาไปเที่ยวเมืองโอตารุนะครับเมืองชายทะเลที่วิวสวยมากๆเลยนะครับฤดูหนาวนี้นะครับบอกได้เลยว่าหิมะเยอะมากๆ ตามมาชมร้านแรกกันได้เลยครับ
มาถึงแล้วนะคะตอกราเมงนะคะ อยู่ข้างหลังเรานี่เองนะคะ ป้ายเหลืองๆแบบนี้นะคะกันโซราเมงโยกาโจนะคะ ข้างในมีหลายร้านด้วยกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเลือกดูว่าเราจะเลือกชิมร้านไหนนะคะ10กว่าร้านได้เลยค่ะด้านใน คนเยอะเลยนะคะ ก็เริ่มแบบคิวกันแล้วตอนนี้นะคะ แล้วนะคะพี่อ้อมก็เลือกร้านนี้ได้แล้วนะคะร้านอิชิกุระค่ะ แล้วก็เมนูที่อยากจะกินวันนี้ก็คือ butter corn ราเมงนะคะแบบว่าอากาศหนาวๆเย็นๆนะคะ ถ้าได้กินราเมนแบบว่าอุ่นๆครีมๆหอมๆเลยน่าจะดีน่าดูนะคะ และที่สำคัญร้านนี้นะเขาเป็นแบบราเมงแบบเส้นเล็กด้วยน่าอร่อยมากๆเลยนะคะคิวได้แล้วค่ะรอคิวมาแป๊บเดียวเองนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะพี่อ้อมเข้ามาในร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูที่เราเลือกวันนี้นะคะ ก็คือฝั่งนี้เลยค่ะ มันจะมีเมนูข้างบนข้างบนเนี่ยก็จะเป็นแบบ basic 950 เยนใช่ไหมคะ ส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะแบบแพงขึ้นมาเป็นหลักพันกว่าเยน อย่างที่พี่อ้อมบอกหน้าร้านไปว่าพี่อ้อมอยากกิน butter corn ราเมงก็คืออันนี้ค่ะ 1,300 เยน แล้วเราสามารถเลือก base ซุปได้ base ซุปเขามี 3 base ด้วยกันนะคะ ก็คืออันนี้นะคะเป็นมิโซะราเมงนะคะ ก็จะแบบว่ามีความเผ็ดรสชาติเข้มข้นนิดนึงแต่มันไม่ได้เผ็ดเหมือนบ้านเรานะ มันแค่เข้มข้นนะคะ แล้วก็อันที่2เป็นโชยุราเมงค่ะ ส่วนอันน้ำซุปที่3เป็นชิโอะราเมงชิโอะราเมงก็จะเป็นซุปเกลือนะคะมาดูเมนูพี่อ้อมก่อน พี่อ้อมเลือกเป็น butter corn ราเมงแล้วก็ base ซุปนะคะ ก็เป็นซุปเกลือค่ะ ส่วนอีกที่หนึ่งนะคะที่พี่ปูเลือกนะคะ ก็เป็นอันนี้ค่ะ Spicy ราเมงนะคะ เลือกความเผ็ดได้ด้วย 1 2 3 พี่ภูก็จัดเต็มเลยเลเวล3นะคะ แล้วก็ base ซุปนะคะ ก็จะไปเป็นมิโซะค่ะ เรียกว่า spicy มิโซะราเมงนะคะ อันนี้คือเด็ดมากๆ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่เราสั่งเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็คือเกี๊ยวซ่านะคะ เท่านั้นไม่พอเรามี add หมูเพิ่มค่ะ <laughs> 3 ชิ้นหมู 3 ชิ้น 350 เยนนะคะ ส่วนเกี๊ยวซ่านะคะ ราคาเซตละ 550 เยนเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะ
ร้านอิชิกุระฮอนเทนนะครับร้านนี้ลูกค้าจะเยอะมากๆเลยนะครับแบบแน่นตลอดเวลาเลยจุดเด่นที่สำคัญของร้านนี้เลยนะครับก็คือเส้นราเมงนั่นเองนะครับจะเห็นคุณลุงนะเขาใช้เส้นราเมงที่ทำเองกับมือนะครับมาลวกทีละชามนะครับแล้วก็จะมีจับเวลาด้วยนะครับเพื่อให้ความอร่อยกลมกล่อมของเส้นนะครับ texture ยังคงคุณภาพเหมือนเดิมทุกชามนะครับและเมนูที่ห้ามพลาดเลยนะครับก็คือเกี๊ยวซ่านะครับหอมอร่อยและเข้ากันกับราเมงมากๆและนี่คือหน้าตาของราเมง2ชามนะครับที่เราอยากแนะนำวันนี้ butter corn ราเมงนะครับสุดอร่อยนัวมากๆด้วยเนยของฮอกไกโดและ spicy มิโซะราเมงระดับ max นะครับเผ็ดสูงสุดบอกได้เลยว่าคนไทยต้องเมนูนี้เท่านั้น
ได้มาแล้วนะคะกับ butter corn ราเมงนะคะ นี่อันดับแรกเลยนะคะ เราก็ต้องละลายนะคะ เนยลงไปกับน้ำซุปนะคะ กับข้าวโพดก่อนนี่ ละลายแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ทุกคนมา ชิมก่อนเลยนะคะ น้ำซุปก่อนค่ะ ซุปหอมมากๆทุกคน ถึงจะเป็นซุป base เกลือนะคะ แต่ว่ามันมีความหอมละมุน แล้วก็ ตัดกับตัวเนยแล้วก็ข้าวโพดนะคะ คือดีมากๆเลยอะ ร้านนี้แนะนำอีกแล้ว เพราะมันอร่อยจริงๆนะคะ มาชิมเส้นกัน ขออนุญาตซุดเลยนะคะ ดูเส้นดูเส้น เส้นแบบนี้แหละค่ะที่ชอบ เพราะว่าเขาจะมีความแบบเส้นเล็กเหนียวนุ่มอร่อยมากๆเลยนะคะ ถูกใจจริงๆตอกราเมงเนี่ยเขาจะปิดดึกนะคะทุกคนไม่ต้องรีบมาตั้งแต่กลางวันนะเขาเปิดเย็นๆค่ำๆนะคะ อาจจะมีบ้างบางร้านที่เปิดกลางวันแต่ส่วนใหญ่จะเปิดค่ำไปเลยแล้วก็ปิดแบบตีสามตีสี่ตีห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ร้านก็ลองมาเลือกดูนะคะ ว่าอยากทานร้านไหนเดี๋ยวจะให้ดูอีกเมนูหนึ่งด้วยค่ะน่าสนใจมากๆมาชิมเส้นกันค่ะขออนุญาตซุดเลยนะคะร้อนมากๆแต่ก็อยากกินเลย เส้นแบบนี้แหละค่ะที่ชอบเพราะว่าเขาจะมีความแบบเส้นเล็กเหนียวนุ่มอร่อยมากๆเลยนะคะ ถูกใจจริงๆตอกราเมงเนี่ยเขาจะปิดดึกนะคะทุกคนไม่ต้องรีบมาตั้งแต่กลางวันนะเขาเปิดเย็นๆค่ำๆนะคะ อาจจะมีบ้างบางร้านที่เปิดกลางวันแต่ส่วนใหญ่จะเปิดค่ำไปเลยแล้วก็ปิดแบบตีสามตีสี่ตีห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ร้านก็ลองมาเลือกดูนะคะ ว่าอยากทานร้านไหนเดี๋ยวจะให้ดูอีกเมนูหนึ่งด้วยค่ะน่าสนใจมากๆมาค่ะมาชิมอีกชามหนึ่ง spicy มิโซะราเมงนะคะความเผ็ดระดับ3ขออนุญาตชิมน้ำซุปก่อน ทุกคนอันนี้นะใช่เลยเผ็ดร้อนสะใจอันนี้คือแบบถูกใจเลยนะคะสำหรับใครที่แบบอยากกินอะไรแซ่บๆร้อนๆอุ่นๆท้องอยู่ท้องแนะนำตัวนี้เลยค่ะ spicy มิโซะราเมงแล้วก็ความเผ็ดระดับ3ดาวเลยนะคะรับรองว่าถูกใจเผ็ดกว่ามาม่าต้มยำกุ้งบ้านเราเผ็ดกว่าเผ็ดแบบคนกินเผ็ดถึงกินได้นะพี่อ้อมคือกินเผ็ดได้กลางๆก็คือกินได้สบายอร่อยจานนี้แนะนำเลยค่ะอากาศหนาวๆอยากกินอะไรเผ็ดๆคือดูดิดูดิทุกคนน่ากินมากอร่อยมากนะคะอ๋อเกี๊ยวซ่ามาแล้ว มาชิมเกี๊ยวซ่ากันค่ะ ทุกคนดู กรอบๆเลยนะคะ น้ำจิ้มเขาอ่ะมันจะเป็นแบบใสๆนิดนึงนะ เห็นไหมน้ำจิ้มใสๆ แต่เดาว่ารสชาติไม่ใสแน่นอน เกี๊ยวซ่ารสเข้มนะไม่ได้เบาเลยนะคะอร่อย
อยากหาความอร่อยในช่วงฤดูหนาวกับราเมงดังร้านนี้นะครับผมแนะนำเลยอิชิกุระฮอนเต็นนะครับอยู่ในตรอกราเมงนั่นเองถ้าเพื่อนๆมาพักที่โรงแรมซัปโปโรเมอร์เคียวนะครับเดินแค่5นาทีก็ถึงแล้วนะครับร้านนี้เป็นหนึ่งในร้านดังนะครับที่คนท้องถิ่นบอกห้ามพลาดเลยมาครั้งหน้าอย่าลืมร้านนี้นะครับไปต่อกันด้วยร้านเนื้อย่างนะครับเป็นร้านที่มียอดขายสูงมากๆเลยในเมืองซัปโปโรร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าทุกคนต้องห้ามพลาดนะเพราะมันอยู่ฝั่งตรงข้ามเมอร์เคียวซัปโปโรเลยล่ะครับ ร้านนี้มีชื่อว่ายากินิกุโกโกกากุระสุสุกิโนะครับ เป็นร้านปิ้งย่างสไตล์เกาหลีนะครับที่มีบรรยากาศคึกคื้นตลอดเวลาและร้านนี้มีหลายสาขาทั่วประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับเดินข้ามฝั่งมานิดเดียวก็ถึงร้านแล้วนะครับเมนูเด็ดเขามีเยอะมากมายเลยนะครับและผมอยากจะแนะนำก็คือกิวตันนะครับหรือลิ้นวัวย่างที่มีความหนาและนุ่มชุ่มฉ่ำมากๆเลยนะครับเนื้อ wagyu ในส่วนของคารูบินะครับมันแทรกละลายใครชอบมันเยิ้มๆแบบละลายในปากแนะนำเมนูนี้นะครับและเซตนี้ก็ห้ามพลาดนะครับใครสายเนื้อแบบ lean ๆนะครับที่มีความนุ่มนะครับเพราะเขาประกอบไปด้วยเซอร์รอยนะครับ ribeye แล้วก็มีกิวตันนะครับร้านนี้เด่นเรื่องกิวตันมากๆเขาจะมีกิวตันให้เราเลือกหลายชนิดนะครับและแต่ละจานนะครับมีความแตกต่างและโดดเด่นไม่เหมือนกันเลยนะครับแนะนำว่าถ้าใครชอบกิวตันร้านนี้มีให้เลือกเยอะมากๆครับ ทางร้านเขามีบริการย่างให้เราด้วยนะครับเราก็นั่งแบบชิลๆเลยนะครับรอเขาปิ้งย่างแล้วก็หั่นให้เรานะครับความสุขตามชอบได้เลยนะครับสามารถบอกเจ้าหน้าที่ได้เลยนะกินแบบสบายๆเลยนะครับบรรยากาศครื้นเครงมากๆเลยร้านนี้นะครับและเครื่องดื่มก็เยอะแยะมากมายเลยนะครับใครชอบบรรยากาศพร้อมกับเครื่องดื่มอร่อยๆและก็มีเนื้อย่างดีๆแบบนี้ต้องห้ามพลาดมาลองร้านนี้กันนะครับ ลิ้นวัวมีแบบทั้งหนานุ่มและบางกรอบครับเราสามารถเลือกแล้วก็มาลองทานกันได้นะครับในส่วนตัวผมชอบชิ้นที่เป็นบางๆนะครับมันจะแบบอร่อยมากๆเลยนะครับทุกคนและนี่นะครับเป็นคารุบินะครับเวลาย่างนะครับก็ต้องใช้สตินิดนึงนะครับเพราะมันละลายมากๆเลยนะครับเปลวไฟจะลุกโชนไปเลยนะครับแล้วก็ค่อยปิ้งๆนะครับอุณหภูมิก็ค่อยๆปรับนิดนึงนะครับอย่าใช้ไฟแรงมากเดี๋ยวมันจะไหม้นะโดยส่วนตัวนะครับร้านนี้นะครับงบประมาณต่อคนก็อยู่ที่ประมาณ 4-5,000 เยนนะครับเป็นมื้อค่ำที่ค่อนข้างที่จะราคาดีนะครับไม่แพงจนเกินไปนะครับใครอยู่ซัปโปโรหรือใครมี plan มาเที่ยวที่นี่นะครับบอกได้เลยว่าร้านนี้ควรมาทานนะครับ ไปต่อกับอีกร้านดังนะครับ izakaya ของซัปโปโรร้านนี้ชื่อว่าโกซุโบะนะครับเด่นเรื่องเมนูหอยต่างๆอย่างที่ผมทานในวันนี้นะครับหอยนางรมนั่นเองนะครับเขานำเข้ามาจากหลายภูมิภาคเลยในทั่วประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่บอกได้เลยนะครับมีรสชาติที่สดและหวานมากๆเลยนะครับแต่ละวันก็จะมีแตกต่างกันไปเพราะหอยแต่ละภูมิภาคจะให้รสชาติและรสสัมผัสที่แตกต่างค่อนข้างจะชัดเจนมากๆเลยนะครับเขามีทั้งปิ้งย่างย่างเนยย่างเกลือนะครับและสามารถเอาไปอบให้เราได้ทานด้วยนะครับถ้าใครชอบเมนูหอยนะครับร้านนี้ห้ามพลาดเลยโกซุโบะนะครับคนท้องถิ่นเขาแนะนำมาผมก็เลยมาลองให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับมันดีงามจริงๆนะครับเมนูข้างเคียงก็อร่อยและราคาก็ไม่แรงนะครับกระแตงหอยนางรมนะครับชุ่มฉ่ำด้วยเนยและมีความเข้มข้นของตัวนมและครีมมากๆนะครับและพระเอกของร้านนี้เลยนะครับหอยนางรมทอดเมนูขายดีอันดับหนึ่งของร้านเลยนะครับมีความชุ่มฉ่ำและรสชาติอูมามิที่สุดเลยเท่าที่เคยทานมานะครับ ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองท่าที่สำคัญของฮอกไกโดนะครับเป็นเมืองเล็กๆที่มีบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับถ้านั่งรถไฟไปก็จะเห็นวิวทะเลสวยๆด้วยนะครับเมืองนี้คือโอตารุนั่นเองเราจะพาไปแบบชิลๆนะครับคลองโอตารุก็เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของที่นี่ถนนซาไกมาจินะครับย่านเมืองเก่าร้านค้าร้านรวงขนมต่างๆเยอะแยะมากมายเลยและมีพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีนะครับที่ทุกคนควรจะต้องซื้อกล่องดนตรีกลับบ้านไปด้วยบอกได้เลยนะครับเป็นเมืองที่สามารถใช้เวลาได้1วันแบบคุ้มค่าแน่นอน ตอนนี้นะครับพวกเราก็มาอยู่ที่เมืองโอตารุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่งรถไฟจากซัปโปโรมาประมาณ1ชั่วโมง5นาทีเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตบรรยากาศโอตารุนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าความบันเทิงสีสันแล้วก็มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปไหมเรามาเริ่มกันที่แรกเลยนะครับถือว่าเป็นไฮไลท์ของเมืองโอตารุเลยกับพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีนะครับโอตารุ Music Box Museum นั่นเองนะครับที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของญี่ปุ่นเลยนะครับก่อตั้งมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1912 นะครับภายในเต็มไปด้วยกล่องดนตรีหลากหลายดีไซน์ตั้งแต่แบบคลาสสิกไปจนถึงแบบโมเดิร์นนะครับเรียกได้ว่าเป็นสวรรค์ของคนรักดนตรีเลยทีเดียวเราสามารถเปิดกล่องดนตรีนะครับจะได้ยินเสียงเพราะๆและกลไกแบบดั้งเดิมนะครับเสียงใสกังวานไพเราะฟังแล้วรู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปเลยล่ะครับที่นี่มีกล่องดนตรีมากกว่า 3,000 แบบนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบไม้แบบแก้วไปจนถึงกล่องดนตรีที่สามารถสั่งทำเป็นพิเศษก็ได้ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือกล่องดนตรีรูปนาฬิกาไอน้ำนะครับเป็นหนึ่งในจุดถ่ายรูปยอดนิยมของนักท่องเที่ยวเลยล่ะครับนอกจากจะเลือกซื้อกล่องดนตรีไปเป็นของฝากแล้วที่นี่เขายังมีกิจกรรมพิเศษสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยนั่นก็คือเวิร์กช็อปทำกล่องดนตรีของตัวเองนะครับเราสามารถเลือกทำนองเพลงและตกแต่งกล่องดนตรีให้เป็นแบบของตัวเองได้เลยบอกได้เลยนะครับว่าน่าสนใจมากๆเลยถ้าใครมาเที่ยวโอตารุนะครับอย่าลืมมาแวะโอตารุ Music Box Museum นะครับเลือกกล่องดนตรีที่โดนใจกลับไปเป็นของที่ระลึกหรือจะมาสัมผัสบรรยากาศสวยๆโรแมนติกแบบนี้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนล่ะครับไปต่อกันที่ถนนซาไกมาจินะครับย่านเมืองเก่าที่มีร้านอาหารร้านขนมและร้านขายของที่ระลึกเยอะแยะมากมายเลยนะครับไวบ์ดีมากๆเลยและผมไม่พลาดจะพาทุกคนไปอัปเดตกับ soft cream 8 ชั้นของเมืองโอตารุนะครับถ้ามาเมืองนี้ต้องห้ามพลาดเลยนะครับตามผมไปชิม soft cream กันได้เลยครับ
มาโอตารุทั้งทีนะครับเราก็ต้องมาชิมนะครับ soft cream rainbow 7ชั้นเดี๋ยวเข้าไปซื้อกันนะครับต่อคิวนิดนึงนะเข้ามาเร็ว
soft cream ร้านนี้นะครับเขามีไซส์ปกติให้เราทานด้วยนะครับและก็มี 5 ชั้น 6 ชั้น 7 ชั้น และ 8 ชั้นด้วยนะครับเรามาทั้งทีก็ต้องสูงสุดกันไปเลยนะครับเลือก 8 ชั้น 8 รสชาติจุกๆกันไปเลยมาดูหน้าตา soft cream ของเรากันนะครับว่าน่ากินแค่ไหน
อันนี้ได้มาแล้วนะครับ soft cream 8 ชั้นนะครับ อันนี้ 800 เยน เดี๋ยวมาชิมกันดีกว่าว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง มันก็จะมีเป็นบลูเบอรี่นะครับ สตรอเบอรี่ เมลอนนะครับ เป็นนมช็อกโกแลต แล้วก็มีผสมกันด้วย เรามาชิมกันดีกว่า ชิม เราชิมข้างล่างก่อนนี่ เปรี้ยว ข้างล่างมันแบบว่าเชอร์เบตเลยอะบลูเบอรี่ แล้วอันนี้ก็สตรอเบอรี่ อันนี้ก็ยูบาริเมลอนนะครับ อันนี้ก็นมฮอกไกโด นี่ก็ช็อกโกแลต อร่อยนะ ไม่ใช่แบบ ไม่ได้ขายแค่กิมมิกนะ รสชาติใช้ได้ด้วย เราก็ลอง ลากขึ้นมากินทุกรส กินทุกรส นี่ กลมกล่อมนะครับ มีความหอม เข้มช็อกโกแลต แล้วก็กลิ่นสดชื่นของ fruity อร่อยนะ แนะนำนะ มาโอตารุห้ามพลาดนะครับ 6 ชั้นก็มี 7 ชั้นก็มี 8 ชั้นก็มี อันนี้ 8 ชั้น
และไปต่อกันที่สตรีทฟู้ดนะครับ เราไปเดินเล่นแวะชิมของอร่อยข้างทางกันดีกว่าครับทุกคน มีทั้งเนื้อย่างนะครับ ไก่ทอด
เดี๋ยว
แล้วก็จะมีสเต็กต่างๆมากมายเลยทีเดียว
ไปชิมกัน ชอบมาก อากาศเย็นๆเราก็จะกินร้อนๆหน่อย เอาซอสเกลือ ซอสเกลือนะจ๊ะ เดี๋ยวมาชิมกันไก่ทอดซอสเกลือ
はい、お待たせいたしました。
ร้อน อร่อย เค็ม อร่อย
และผมจะพาทุกคนเดินเล่นเดินชิลกับบรรยากาศของเมืองโอตารุนะครับ
ไป
ถ้ามาเมืองนี้นะครับ ไฮไลท์ที่สำคัญเลยก็คือคลองโอตารุนั่นเองครับทริปนี้นะครับเที่ยวแบบไม่มีสะดุดผมอัปโหลดรูปได้แบบไม่จำกัดเลยนะครับ เพราะผมใช้ 4G Pocket Wi-Fi นะครับแบบ Unlimited ด้วยนะครับของ Samurai Wi-Fi by BS Mobile นั่นเอง เน็ตลื่นไหลดีจริงๆนะครับใช้ได้ไม่จำกัดพกไว้ไม่มีหลงทางสะดวกสบายมากๆเลยล่ะครับใครไปญี่ปุ่นต้องลองใช้เลยนะผมรับรองได้ว่าทริปจะสนุกไม่มีสะดุดอย่างแน่นอน โอตารุเป็นเมืองท่าชายฝั่งทะเลที่สวยงามของฮอกไกโดนะครับ เมืองนี้ใกล้กับซัปโปโรเดินทางสะดวกมากๆเลยล่ะครับ ถ้าใครมีแผนมาเที่ยวซัปโปโรวางแผนมาเที่ยวที่โอตารุเหมือนพวกเรานะครับ อย่าลืมนะ เดินทางทุกครั้งต้องมีประกันเดินทาง ผมแนะนำซอมโป Travel Joy ที่ครอบคลุมเรื่องการเจ็บป่วยอุบัติเหตุระหว่างการเดินทาง รวมถึงอุบัติเหตุจากการเล่นสกีโดยไม่ต้องสำรองจ่าย เพราะเขาเป็นประกันชั้นนำจากญี่ปุ่นที่มีเครือข่ายโรงพยาบาลครอบคลุมทั่วโลก และยังมีความคุ้มครองอื่นๆอีกมากมาย สมัครง่ายๆทางออนไลน์ผ่านมือถือแค่คลิกเดียวก็พร้อมลุยทุกทริป ใส่โค้ด JPAR ได้ส่วนลด 15% ด้วยนะไม่พลาดที่จะแวะทานชีสเค้กนะครับของอร่อยชื่อดังมากๆเลยของเมืองโอตารุร้านเลอเตานั่นเองนะครับถึงแม้ร้านเลอเตานะครับจะมีสาขาที่เมืองไทยแล้วนะครับแต่ว่าวัตถุดิบนะครับและความสดใหม่นะครับแตกต่างกันมากๆเลยเรามาทานที่ร้านเขานะครับต้นกำเนิด
ก่อนกลับเมืองซัปโปโรนะครับเราก็
original ที่สาขาแห่งนี้นะครับรับรองได้ว่าทุกคนจะฟินและรู้สึกชอบมากๆอย่างแน่นอนเราทานชีสเค้กนะครับไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตนะครับสตรอเบอรี่และเค้กต่างๆอีกมากมายนะครับไปดูกันนะครับว่าน่ากินแค่ไหน อีกเมนูที่ห้ามพลาดนะครับก็คือพุดดิ้งนะครับเนื้อสัมผัสเนียนนุ่มและรสชาติละมุนกลมกล่อมมากๆเลย ขากลับนะครับเรานั่งรถยนต์ส่วนตัวพร้อมคนขับนะครับจองได้ทางแอปพลิเคชัน Klook นะครับและอย่าลืมใส่ promo code ของรายการด้วยนะครับ Japan อร่อยสุดๆนั่นเองแล้วเราก็ถึงเมืองซัปโปโรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับพวกเรามาไหว้พระขอพรที่วัดชิเนจินะครับวันนี้ขึ้นชื่อเรื่องการขอพรและเสี่ยงเซียมซีนะครับดังมากๆเลยนะเรื่องเซียมซีถ้าใครอยากรู้นะครับมาเปิดประสบการณ์ที่นี่กันได้เลย
เดี๋ยวเรามาจุดธูปไหว้พระกันนะคะ
ไปทูบเขาน่ารักมากเลยอ่ะ
เขาเป็น feel นี้เนาะเออเพิ่งเคยเห็นนะ
เออคนละหนึ่งมัด
พรขอพร
อ่ะหยิบมา
ขอพรนะคะ
ขอพรที่ฮอกไกโด
เขาบอกว่าธูปสั้นๆจะได้ไม่ทำลายโลกเยอะ เขาบอกว่าธูปเนี่ยฝุ่นไอเขาเรียกควันธูปเนี่ยมันเป็น
เอออย่างนั้น เป็นมลพิษเอ่
คาร์บอนใช
อ โอ้ ดูโชดช่วงมาก
อย่าไม่ใช่ไม่ถึงมือ
เอาตรงกลาง สุดยอด ไม่ไปหมดโบ
ให้โชคดีนะคะร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
เหรียญ5 เยนโชคดีจ้า
Japan อร่อยสุดๆ